อ่ะวันนี้นำทีมโดยแม่หลวงเนาะ นำทีมโดยแม่หลวงมาจะอยู่กันตั้งปิ๊กเสื้อนะจ๊ะขอเสียงประมือดังๆต้องครับ ทีมรำวงย้อนยุคลังกาฟ้างามเจ้า
เกลียดทำไมไม่บอกโกรธทำไมไม่บอกหลอกให้พี่มาหา คนสวยคนดีเจ้านัดกับพี่แล้วยายไม่มาเห็นคนอื่นแล้วก็ชื่ออุราเขามีสุขและสนุกเฮฮาและพี่รอปังตาอุราละโท ตาเลละไม่มาแน่อะไรโอแม่โอ ใจหนอใจหรือมีรักใหม่ละตอนไว้เชยชมเสียงฉับละก็ยังจุดรำละหญิงชายชื่นทำอะไรรำเริงรมคอยคอยคอยรักลอยตามลมที่จวนจะล้มพระพรหมอุราที่จวนจะล้มพระพรหมอุรา ขอมีความสุขนะครับผมขอบารมีหลวงปู่นะฮะช่วยปกป้องคุ้มครอง พี่ๆน้องๆนะครับที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะฮะ สุภาพบุรุษนะรำแล้วก็ต้อนซ้ายต้อนขวาจะดูน่ารัก เกลียดทำไมไม่บอกโกรธทำไมไม่บอกหลอกให้พี่มาหา คนสวยคนดีเจ้านัดกับพี่แล้วยายไม่มาเห็นคนอื่นแล้วเขาชื่ออุราเขามีสุขและสนุกเฮฮาและพี่รอปังตาอุราระทม ตั้งตาแลแล้วไม่มาจะแน่แล้วแม่โอ้โห ใจหนอใจหรือมีรักใหม่ละตอนไว้เชยชมเสียงฉับละก็อยากหยุดรำละหญิงชายชื่นทำอะไรรำเริงรมคอยคอยคอยรักรอยตามลมที่จวนจะล้มพระพรหมอุราที่จวนจะล้มพระพรหมอุรา แม่รำกันสนุกสนานใช่ไหม เสียงเพลงนี้เก่าส่งถึงสาวชาวเมือง จากไกลเข้าไป คิดถึงสาว นครพนมคิดถึงคนบ้านป่าอยากเห็นหน้า ฝันหา จม คิดฮอดใต้คิดฮอดเขตกรุง คิดฮอดใต้คิดฮอดเขตกรุง มาแจ่ม จ้า ลืมละบ่ลืมตอนเราแห่กันล้อนตอนบุญ ใหญ่ สองเราเคยร่วมกราบไหว้ น้องและน้ำทำไมแปรผัน เราห่างไกลแสนไกลหัวสายใย จะขาดกัน เขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ เขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ให้น้องคิดถึงวัน นั้นบ้างคน หน้าแล้งยามเดือนเมษา ดอกไม้ป่า มาห้อย สงกรานต์เคยเห็นงามทุ่งเก็บดอกไม้ทุ่งสอดแสงเทพี เจ้าอ่อนขอสอข้างถนน สาวเรน เท่านั้นมาที่ เหมือนกันนั่นละ คนดี เหมือนกันนั่นละคนดี ถึงจากเจ้านี้บ่ลืมแน่ ลมเอ้ยลม ช่วยลมพัดไปบอก มา บอกมา ผู้บ่าว ถึงสาวน้ำตาไหล ค่อยๆกระซิบข้างหู เขาบ้างหน่อยสาวเล่น เราต่างคนต่าง เราต่างคนต่าง ไกลสุด ก็จะมา ช่วยพรมพัดไปบอก บอกว่า ผู้บ่าวคิดถึงสาวน้ำตาไหล ค่อยๆกระซิบ เขาบ้างไปละสาวเร เราต่างคนต่าง เราต่างคนต่าง ไกลสุด ก็จะมา
สันเกิดอยู่แดนอีสานกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแค จากไปหากินต่างแดนก็อะไรแสนเมื่อจำต้องฝากบ้านมา รถเร เล่จากไป เมืองนกไพรไร้พงพนา ไม่ได้จับพายเลยไปตกปลา ไม่ได้ทำนาเลยมาเรียตั้งเก แรกแรก ตัวลายลายต้องมาไม้ โอ้เลย คิดถึงแม่ที่เคยไกล โอเคน้อยคือเรือตะกี้ มีแม่คนเลกล่อมตอนรันแรง แม่โมโหใครมา เป็นตำราให้ลูกแข็งแรง ลูกของผู้ของว่า มาหน้า ก็เป็นข้า แรง ทะเลมันคงไม่เต็มเหมือนคนใจแข็งที่คอยยื้อแย่งคนจนก็คงไม่เต็ม แต่ใจไม่คิด งานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดเธอจะแต่งลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง แม่โมโหใครมา เป็นตามราให้ลูกแข็งแรง ลูกเขาผู้เขากล้า มาหนา เป็นข้าแรง ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจแข็ง ที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ทุ่มไม่เต็ม แต่ใจไม่คิด งานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดเธอจะแต่ง ลอยล่องลำนาวา ให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง
จากลังกาฟ้าห้ามเจ้าโอ้ชื่นชมแต่อยู่ถึงฟ้าห้ามพ้นนะเจ้าเนาะแล้วก็ไม่ใช่มีคนอายุน้อยๆอย่างเดียวมีคนอายุนักตัวบอกว่าอายุเท่าใดแบบกล้าถามนะเจ้าเพิ่นแข็งแรงอายุเท่าใดก็เจ้าโอ้ยแม่มาตั้งหน้านี่กำเจ้าขอสัมภาษณ์หน่อย แม่มาเทก่อนรักพอก็เมื่อกับเจ้าละนึกว่าอายุ65นี่นะเต้นน่ะแม่อายุเท่าใดเดี๋ยวถามอายุเท่าใดก็เจ้า
นี่72แล้วเจ้า
อีจูตะกี้นี่บอกแปดที่ปลายนะเอา72แม่เพิ่นอยากว่าแข็งแรงมันเหลือกินอะไรอย่างถึงแข็งแรงอีกเจ้า
ก็กินธรรมดานี่เจ้า
กินธรรมดาบอกลูกบอกหลานว่าอายุจะได้ยืนบ้างเนาะ
กินผักกินน้ำพริกนะเจ้า
อย่าไปลืมเนอะพี่น้องบ้านใกล้เฮือนหิมนี่นะใครอยากแข็งแรงกินน้ำพริกกับผักอย่างเดียวนี้ห้ามกิน <laughs> ขอบคุณเจ้าแม่ขอบคุณเจ้าโอ้ตัดใจเลยเราจะมอบของเจ้าลึกกันก่อนเนาะ แม่กะชื่นชมแห่งทีมนี่คือแม่กะใต้ อ๋ออยู่เป็นคู่กันสลับปีก็อยู่แห่งหลายที่นะเจ้าเดียวก็มีประกาศนะเจ้ารางวัลแต่งตัวสวยงาม นะเจ้าเหลือกี่ทีมพวกทีมไหนเหลือก็จะเอาทีมนั้นนะนี่ <laughs> ถ้าไหวเอาพิธีกรจะเอาคนเดียวนะเจ้า